สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านวันเสาร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ ปี 2024 ขอขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่ที่เราได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าผ่านพระคัมภีร์ 1 ทิโมธีบทที่ 2 ข้อที่ 5 เพราะว่าพระเจ้ามีองค์เดียวและคนกลางก็มีแต่เพียงผู้เดียวระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์คือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพมนุษย์ พระคัมภีร์ในเช้านี้นะคะทำให้เราได้ตระหนัก และคิดถึงการคืนดี ของพระเจ้าที่มีต่อ เราทุกๆคนนะคะ จากเดิมเราทุกคนเป็นคนบาปเรามีเชื้อบาปอยู่ในตัวตั้งแต่สมัยอาดัมกับเอวาเป็นต้นมานะคะเพราะการไม่เชื่อฟังความบาปก็ได้เข้ามาในโลกนี้ เราไม่สามารถที่จะ เอา ความบาปนี้ออก ไปจากตัวเราได้ด้วยกำลังของเราไม่ว่าจะด้วยความดี ที่เราทำก็ไม่สามารถช่วยเราได้นะคะ และพระคัมภีร์ในเช้านี้ก็ได้คิดถึงองค์พระเยซูคริสต์ ผู้ทรงสภาพมนุษย์ พระเยซูคริสต์ได้ทรงบังเกิดมาในโลกนี้ และ ได้ถูกตรึง พระองค์ สิ้นพระชนม์แล้วก็วันที่3พระองค์ก็ฟื้นขึ้นมานะคะ การที่พระเยซูฟื้นแล้วเนี่ยทำให้เราได้เห็นถึงว่า พระเจ้าของเราเนี่ยเป็นพระเจ้าที่ ชนะความตายและชนะความบาปนะคะ ใน หลังจากที่พระเยซูคริสต์ สิ้นพระชนม์แล้วนะคะ จากเดิมที่เรา เข้าหาพระเจ้าได้ต้องผ่านปุโรหิตที่เป็นผู้ที่ทำพิธีชำระความผิดบาปให้กับเรา ทูลขอแทนเรา จากทูลขอกับพระเจ้าแทน เราที่ได้ทำผิดต่อพระองค์ หลังจากที่พระเยซูคริสต์ได้ หลังจากที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์นะคะ ม่านในวิหารก็ขาดเป็นสองท่อน ตั้งแต่บนตลอดล่างนะคะอันนี้บ่งบอกถึงว่า พระเยซูคริสต์เป็น ลูกแกะที่ ไถ่บาปชีวิต ของเรา จากเดิมที่เรา เป็นคนบาป ที่ไม่สามารถช่วยตัวเองได้และต้องตกนรก หรือต้อง อยู่ในบึงไฟนะคะพระองค์ก็จ่าย และทรงไถ่ พระองค์เป็นลูกแกะ ของพระเจ้าที่ ชำระความผิดบาปของเรา ม่านในพระวิหารขาดก็หมายถึงว่าเราสามารถที่จะ เข้าหาพระเจ้าได้หมายถึงเราสามารถอธิษฐานพูดคุยกับพระเจ้าได้ด้วยตัวเอง จากพระคัมภีร์เดิมเราไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าที่จะทรงนำเราที่เราเองก็จะ ปรึกษาพระองค์ไม่ว่าเราจะทำสิ่งใด ปรึกษาพระเยซูคริสต์ ที่เป็นคนกลางระหว่าง พระเจ้ากับมนุษย์ และพระเยซูคริสต์ได้ทรง ไถ่เราแล้วพระเยซูได้ทำในส่วนของพระองค์แล้วนะคะ และเราก็ เรียนรู้ที่จะมีชีวิตที่เป็นเหมือน พระเยซูมากขึ้น ไม่ว่าจะด้านความคิดของเรา ที่เราเองก็จะคิดถึงผู้อื่น เห็นอกเห็นใจผู้อื่น ที่เราเองจะเรียนรู้และไวต่อฝ่ายวิญญาณ ไวต่อฝ่ายวิญญาณที่จะช่วยเหลือพี่น้องของเราในด้าน ที่จำเป็น ยกตัวอย่างเช่นพี่น้องบางคนอยากจะมานมัสการคริสตจักรในวันอาทิตย์ แต่ ไม่สามารถมาได้เนื่องด้วย การเดินทางที่ ไม่สะดวกนะคะบางคนอาจจะไม่มี รถที่จะสามารถเดินทางมาได้ อาจจะขับไม่เป็น หรือบางคนก็ ต้อง ให้ผู้อื่นมาส่ง บางทีคนที่มาส่งไม่สะดวกไม่ว่างก็ไม่ได้มาแบบนี้เป็นต้นนะคะเมื่อเราเห็นแล้ว พี่น้องของเราที่จะอยากมานมัสการพระเจ้า ถ้าไม่เกินกำลังของเราเรา ยินดีที่จะช่วยพี่น้องคนเหล่านี้ไหมคะ ขอพระเจ้าที่จะทรงนำที่เราเองก็จะ เรียนรู้ที่จะช่วยเหลือคนที่จำเป็น เพื่อที่เราจะเป็น คนที่ สามารถทำให้ผู้อื่น สรรเสริญพระเจ้าได้ อำนวยความสะดวกให้กับผู้อื่นในการติดตามพระเจ้า ขอพระเจ้า นำเราที่เราเองก็จะมี สายตาที่มองเห็นสิ่งเหล่านี้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพร ช่วยที่เราเองก็จะเรียนรู้ที่จะเป็นคนกลาง เมื่อพระเจ้าให้เราเป็น และเรายินดีที่จะทำให้ผู้อื่นที่เกิดความเข้าใจผิดกันกลับมาคืนดีกัน และที่สำคัญคืนดีกับพระเจ้า หมายถึงบางคน อธิษฐานแล้วพระเจ้าไม่ตอบทันทีก็น้อยใจ หรือไม่มาโบสถ์หรือไม่เอาพระเจ้าแม่อธิษฐานแล้ว ถ้าหากเรามีความคิดและทัศนคติแบบนี้ก็ขอพระเจ้าเมตตาช่วยเรานะคะ และ พระเจ้าใช้ให้เราเป็นคนกลางระหว่าง พระเจ้ากับมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นกับ พี่น้องในคริสตจักร เพราะ เราสามารถเป็นแบบนี้ได้เพราะว่าพี่น้อง ฟังเรานะคะ เวลาเราพูดเวลาเราให้คำแนะนำหรือเราหนุนใจพี่น้องก็จะฟังเราและเราก็สามารถที่ ทำให้ผู้อื่นคืนดีกัน และคืนดีกับพระเจ้าเป็นสิ่งที่สำคัญ ขอพระเจ้าเมตตาช่วยที่เราเองก็จะเป็นสะพานเชื่อมที่ดีให้กับผู้อื่น เหมือนที่พระเยซูเป็น คนกลางให้กับเรา กับพระเจ้า พระเจ้าอยากให้เราที่จะ ประกาศเรื่องของพระองค์ให้กับผู้อื่นได้รู้ ว่าพระเยซูคริสต์เป็นทางนั้นเป็นทางเดียว ที่จะไปถึงพระบิดาได้นะคะ พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าที่ชนะความบาปและชนะความตาย พระเยซูคริสต์อยู่เหนือทุกสิ่ง และที่สำคัญพระองค์เป็นเจ้าของชีวิตของเรา และพระองค์ทรง สถิตอยู่กับเราเสมอนะคะ ขอพระเจ้าที่จะทรงนำเรา ไม่ว่าเราจะ ไปที่ไหน ในการดำเนินชีวิตของเรา ที่เราจะมีกำลังที่มาจากพระองค์ที่จะเป็นพระพรให้กับผู้อื่นเราประกาศข่าวประเสริฐและเป็นพยานผ่านชีวิตของเรา เมื่อเรามีชีวิตที่ดี ผู้อื่น มองเข้ามาในชีวิตเราผู้อื่นก็ได้สรรเสริญพระเจ้า ได้ ชื่นใจเพราะ คนของพระองค์ เป็นคนลักษณะที่เห็นใจผู้อื่น มีความรัก ไม่ทะเลาะกับ ใคร กับพระเจ้านำที่เราเองก็จะเรียนรู้ที่จะเป็นคนกลางให้กับผู้อื่นด้วยความรักขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ ช่วงปิดตรุษจีน ข้าพเจ้าได้มีโอกาสได้กลับไปเยี่ยมเยียนที่บ้านนะคะเนื่องด้วยครับที่บ้านข้าพเจ้าไม่เป็นคริสเตียนนะคะคนในหมู่บ้านก็ไม่เป็นเหมือนกัน แล้ว ได้เห็นถึง สิ่งที่ข้าพเจ้าได้อธิษฐานแล้วก็ได้ ลงทุนกับคนในครอบครัวมา ได้เห็น การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในทางของพระเจ้า คนในครอบครัวก็จะ มักจะถกเถียงกันหรือทะเลาะกันบ่อยมากนะคะ เราเป็น ลูกเราเป็น ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้ข้าพเจ้าเป็นคนกลางระหว่างคนสองคนนะคะ ที่ต้อง ให้คำหนุนใจทั้งสองฝ่ายเพื่อที่จะคืนดีกันนะคะและที่สำคัญ ขอบคุณพระเจ้ามาก กลับไปรอบนี้ ด้วยเราเป็นครอบครัวเดียวกันบางครั้งเรา เห็นในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเรามักจะ อยากต่อต้านหรืออยากจะต่อว่าทันทีนะคะ ขอบคุณพระเจ้าเมื่อข้าพเจ้าพึ่งพาพระเจ้าพระเจ้าให้คำแนะนำที่ดีที่ เป็นคนกลางแล้วก็หนุนใจทั้งสองฝ่าย และที่สำคัญข้าพเจ้ามีความรักของพระเจ้า เต็มล้นในเต็มเปี่ยมในชีวิตแล้วก็ มีความอดทนที่มาจากพระเจ้า เพื่อที่เราจะ มีความอดทนด้วยความรักและที่จะสามารถฟังทั้งสองฝ่าย และที่สำคัญ จะไม่อยู่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่เราต้องระวัง เพื่อที่เราจะเป็นสะพานเชื่อมที่ดีให้กับ คนในครอบครัวนะคะขอพระเจ้า ช่วย ถ้าหากใครที่อยู่ในเหตุการณ์แบบนี้ที่คล้ายๆกับข้าพเจ้าขอให้เราที่จะพึ่งพาองค์พระเยซูคริสต์เพราะพระองค์เป็นพระเจ้า เป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์เป็นพระเจ้าที่ทรงอยู่กับเรา และ พระองค์ประทานคำพูดที่ดีให้กับ เราในขณะที่เราต้อง ได้มีโอกาสได้พูด เป็นคำพูดที่ดีได้คนอื่นได้ฟังแล้วก็มีกำลังใจอันนี้ ขอพระเจ้าเมตตาช่วยที่ เราเองก็พึ่งพาพระเจ้าที่จะมีชีวิตที่ประกาศ ด้วยชีวิตของเรา เป็นพยานให้กับผู้อื่นได้เห็นว่าพระเยซูคริสต์ของเรา ดี ผ่านชีวิตของเราเอง ขอให้เราที่จะมีความหวังในพระเจ้าต่อไปนะ พระเจ้า ช่วยเราได้ เรื่องบางอย่างเราสามารถที่จะ ปรึกษากับพระเจ้า ได้ หมายถึงว่าเราอธิษฐานทูลขอ พระเจ้าก็ตอบทันทีเรื่องบางเรื่องพระเจ้าให้เราเรียนรู้ที่จะรอคอยในเวลาของพระองค์ เมื่อเรามีความอดทนและรอคอยในเวลาของพระองค์มากพอเราก็จะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและเราก็มีประสบการณ์กับพระเจ้าอย่างลึกซึ้ง ขอพระเจ้าที่จะอวยพระพรพี่น้องทุกๆคนเราที่ทางขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเรา ขอบคุณองค์พระเยซูคริสต์ที่เป็นคนกลางระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ ผู้ทรงสภาพมนุษย์ พระองค์ได้ทรงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ จึงเข้าใจความรู้สึกการนึกคิดของมนุษย์ทุกอย่าง ขอพระเจ้าที่จะทรงนำที่เราเองก็จะเรียนรู้จากชีวิตของพระเยซูคริสต์ผ่านพระคำของพระเจ้าในแต่ละวันที่เราได้เรียนรู้ ขอพระเจ้าอวยพร พี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลาย หากใครที่เป็นคนกลาง ที่เป็นสะพานเชื่อมให้กับผู้อื่นหรือกับคนในครอบครัว ที่จะมีคำพูดคำหนุนใจที่ดีที่มาจากพระองค์ ที่ฐานขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าในเช้านี้ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน